สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเฟิร์สปลาสดอยุธยานะครับมากันอีกแล้วร้านนี้เวลามีปลาอะไรตัวใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายไปให้ดูนะครับแล้วก็ร้านนี้เขาขายปลาแม่น้ำทุกประเภทเป็นแหล่งเลยนะครับสำหรับคนที่ทำร้านอาหารพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับไปขายต่อหรือใครก็ตามที่ต้องการปลาแม่น้ำไปทำกับข้าวนะครับร้านนี้ก็มีหมดเลยครับปลาสดตัวใหญ่มากมาใหม่ทุกวันแล้วก็ที่นี่เขามีบริการตัดแต่งให้หรือว่าจะซื้อยกตัวก็ได้นะครับวันนี้เขาได้ปลาคังตัวใหญ่มาครับน้ำหนักเนี่ยให้ทายว่ากี่กิโลเฉลยแล้วกัน42กิโลนะครับที่ร้านขายอยู่โลละ280ครับตัวนี้ใหญ่มากได้มาจากเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นปลาเบ็ดนะครับก็คือเขาจะใช้เหยื่อเป็นปลาดุกตัวใหญ่ๆเนี่ยแหละปลาใหญ่แบบนี้ส่วนมากจะเป็นปลาเขื่อนปลาธรรมชาติเลี้ยงไม่ได้นะครับไซส์นี้ถ้าเลี้ยงเนี่ยก็ต้องมี10กว่าปีเกือบ20ปีนะครับกว่าจะได้ไซส์นี้ค่าอาหารไม่ไหวแน่นอนครับปลากดคังเนี่ยถ้าขนาดโตเต็มที่จะยาวเกือบ2เมตรนะครับหนักได้ถึง100กิโลกรัมอันนี้คือไซส์ใหญ่นะแต่ที่พบโดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ 50-60 เซนนะครับความยาวประมาณ2ไม้บรรทัดสามารถพบในแม่น้ำของไทยทุกประเภทเลยแล้วก็ในแหล่งน้ำนิ่งขนาดใหญ่ตามเขื่อนตามอะไรพวกนี้นะครับทำได้หลากหลายเมนูนิยมเอามาทำลวกจิ้มผัดชาแกงปลาชูชีต้มยำนะครับได้หมดเมนูยอดฮิตของหลายๆร้านอาหารเลยก็จะใช้ปลาคังนี่แหละครับส่วนราคาก็ค่อนข้างแพงตามน้ำหนักยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะครับปลาคังเนี่ยจริงๆแล้วก็มีการเพาะเลี้ยงได้ในกระชังแต่ว่าส่วนมากก็จะได้ตัวไม่ใหญ่มากอย่างที่บอกนะครับถ้าใหญ่แบบนี้ปลาธรรมชาติแน่นอนครับร้านนี้เนี่ยพอเขาได้ปลามาแล้วเขาจะแล่เองนะครับก็จะเริ่มจากการผ่าครึ่งก่อนเลยปลาธรรมชาติเนื้อจะเยอะมันน้อยหนังบางแบบนี้นะครับแล้วก็จะใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยปลาคังเนี่ยจะเป็นส่วนท้องปลาคังนะครับเป็นส่วนที่อร่อยมากๆแล้วก็ส่วนมันใต้ท้องแบบนี้ก็สามารถเอาไปเจียวเป็นน้ำมันได้อีกนะครับเอาไว้ทอดปลาได้แล้วก็ส่วนพวกเครื่องในเนี่ยบางคนก็ไปทำต้มยำกินได้นะกระเพาะปลาคังหรือว่าส่วนที่เขาเรียกว่ากระเพาะข้าวเหนียวนะครับเขาบอกว่าเอาไปต้มยำกินนะครับ texture เนื้อมันเหมือนกระเพาะหมูเลยการทำปลาคังใหญ่ๆเพื่อให้ง่ายต่อการเอาเนื้อไปใช้งานก็คือเขาจะแยกหัวแยกหางแยกท้องนะครับพอเนื้อส่วนต่างๆมันจะแตกต่างกันตอนนี้ก็กำลังจะเอาหัวออกนะครับกระดูกปลาเนี่ยมันค่อนข้างแข็งใช้มีดอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องใช้ค้อนช่วยครับนี่ครับได้หัวออกมาแล้วเขาก็มีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับหัวปลาคังเอาไปทำต้มยำอร่อยมากครับส่วนเนื้อปลาคังตัวหนึ่งมันจะมีเนื้อที่ texture แตกต่างกันอย่างท้องเนี่ยเอาไปลวกจิ้มอร่อยมากนะครับมันจะมีความมันแต่ก็จะไม่ได้มันเหมือนปลาสวายนะครับมันจะมีแค่มันแทรกเหมือนโอโทโร่ประมาณนั้นเลยครับอันนี้คือท่อนหางนะเนื้อจะเยอะๆเน้นๆเลยคืออยู่ที่ท่อนนี้นะครับแล้วก็เนื้อปลาคังตัวเล็กกับตัวใหญ่เนื้อก็จะแตกต่างกันอีกนะครับความอร่อยมันก็จะตัวใหญ่เนี่ยจะหนึบๆกว่าตัวเล็กนะครับเนี่ยฮะดูดิฮะเนื้อเยอะมากได้เป็นชิ้นเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงเก็บได้เลยไม่ต้องล้างนะนี่คือเคล็ดลับในการเก็บปลานะครับเวลาเก็บใส่ถุงเก็บทั้งเลือดเลยมันจะช่วยรักษาความสดได้นานเวลาจะใช้ค่อยเอาออกมาล้างทีเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาส่วนท้องมันเนี่ยไปทำกับข้าว นอกจากนี้ก็จะมีปลาอื่นๆอีกครับปลาแม่น้ำแท้ๆก็ต้องมีปลาบึกอันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่แต่ยังไม่สุดนะครับมีปลาบึกมันตัวใหญ่เท่าคนเลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นปลาขาวครับก็เป็นปลาเนื้ออ่อนชนิดหนึ่งปลาขาวนี่ก็นิยมเอาไปทำเมนูทอดน้ำปลาอร่อยมากนะครับปลาเป็นๆก็มีนะตัวนี้ก็ยังเป็นๆอยู่ชาวบ้านเอามาส่งเรื่อยๆนะครับที่นี่ก็จะรับซื้อหมดก็จะมีปลาม้าครับนี่ตัวใหญ่เลยคือเดินไปตามห้างไม่มีนะครับใหญ่แบบนี้มาที่นี่มีเกือบหมดทุกปลาครับปลาม้านี่ก็ต้องต้มยำนะครับแล้วก็จะมีปลาเบี้ยวอันนี้เป็นปลาตะโกกนะครับปลายี่สกก็มีคนก็มาซื้อปลากันเรื่อยๆอย่างพี่คนนี้มาซื้อปลาขาวเนี่ยตัวนี้8โลกว่านะครับโลละ240ไปคูณกันเอาว่าเท่าไหร่นะครับซื้อยกตัวเลยนะไม่ได้ทำร้านอาหารด้วยครับเอาไปทำกินเองเอาละครับมาถึงร้านเฟิร์สปลาสดแล้วเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเขาทำกับข้าวอร่อยด้วยเดี๋ยวคุณเฟิร์สจะเอาปลาที่ร้านมาทำกับข้าวให้กินเมนูวันนี้ก็จะมีปลาม้าแดดเดียวทอดครับที่นี่ก็มีขายด้วยนะแบบพร้อมทอดได้เลยแล้วก็มีทอดมันปลากายที่ใช้เนื้อปลากายขูดจากร้านเนี่ยแหละครับเอามาตีทำทอดมันหนึบๆโอ้โหชิ้นใหญ่เกือบจะเท่าจานเลยนะครับแล้วก็จะมีเมนูที่ชอบที่สุดคือนี่เลยฉู่ฉี่ท้องปลาคังตัวเมื่อกี้แหละครับตอนนี้ก็กลายเป็นแกงฉู่ฉี่แสนอร่อยไปเรียบร้อยแล้วครับผมเอาจริงเปิดร้านอาหารได้เลยนะครับกับข้าวอร่อยมากแล้วก็ปลาสดดีครับเนื้อดีคุณภาพดีสรุปว่าใครที่กำลังหาปลาแม่น้ำสดๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้ในร้านอาหารของท่านหรือว่าเอาไปทำกินเองมาที่ร้านนี้ได้เลยไม่ผิดหวังต่างจังหวัดก็มีส่งห้องเย็นนะครับมีครบทุกปลาเลยยกเว้นปลาหมอคางดำที่นี่ไม่มีนะครับต้องไปหาจับเอาเองนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดและรายละเอียดต่างๆของร้านไว้ให้นะครับมาไม่ยากอยู่หลังเจ้าพรมอยุธยานี่เองนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ